ครับ สวัสดีครับ นี่ก็เวลา 4 ทุ่ม 24 นาทีครับ ข้างนอกก็ คึกคักมาก จุดพลุอะไรเยอะแยะไปหมดเลย เปิดเพลงดังบ้าง แต่ก็นะครับ นี่มันก็จะสิ้นปีแล้วก็ ยอมให้วันหนึ่ง จะสิ้น วันนี้เป็นวัน สุดท้ายของปี 2554 นะครับ ก็ขอให้ ปีใหม่ที่จะถึงนี้ เพื่อนๆได้เจออะไรแต่สิ่งดีๆ ร่ำรวยร่ำรวย หล่อๆสวยๆ คิดอะไรก็สมปรารถนานะครับ แล้ววันนี้ผมจะมาเล่นเพลงพรปีใหม่ จะได้เข้ากับบรรยากาศนะครับ อาจจะเล่นเพิ่งเล่นได้ครั้งสองครั้งเมื่อกี้นะ อาจจะมีผิดพลาดบ้างก็ขออภัยนะครับ สวัสดีวันปีใหม่พา ให้บรรดาเราท่านลื่นลม เลิกยามดีเป็นปรีชื่นชม ต่างสุขสมนิยมยินดี ข้าวิงวอนขอพรจากฟ้า ให้บรรดาปวงท่านสุขสี โปรดประทานพรโดยปาณี ให้ชาวไทยล้วนมีโชคชัย ให้บรรดา ปวงท่านสุขสันต์ทุกวันทุกคืนชื่นชมไม่สมฤทัย ให้รุ่งเรืองในวันปีใหม่ ของชาวไทยจงสวัสดี ตลอดปีจงมีสุขใจ ตลอดไปนับแต่บัดนี้ ให้สิ้นทุกข์สุขเกษมเปรมปรี สวัสดีวันปีใหม่เธอ สวัสดีวันปีใหม่เธอ